เข้าไงคือคอนกรีตจริงๆต้องตีปูนไม่เข้าค่อยๆโดนนะครับเนี่ยค่อยๆโดนเลยนะครับเนี่ยค่อยๆโดนเนี่ยคือแล้วเขาไม่มีแสดงความรับผิดชอบเลยไม่มีแสดงสปิริตเลยที่ผมโกรธมากเลยวันแรกถามผมว่าเฮ้ยคุณจบอะไรมาวะคุณเรียนที่ไหนมาวะอะไรมันดูถูกกันเกินไป เฮ้ยบ้านเราทั้งชีวิตเราจะมีบ้านกับเขาหลังๆเราทำแล้วเราไปเจออย่างนี้เหรอ คือ คุณไม่ยอมรับความผิดพลาดของคุณเลยอ่ะคุณบ้อยให้ผู้บริโภคอย่างเดียวเลยอ่ะผมมองแล้วว่าเฮ้ยแค่นี้เขาให้ได้แค่30,000
อ๋อ
ถ้ามันเป็นถนนผมไม่เถียงถ้ามันเป็นถนนนะ
30,000ที่ให้มาเนี่ยเขาให้แล้วเขาพูดว่ายังไง
ก็จะเพื่อ ถนอมน้ำใจลูกค้าไว้เพื่อเป็นลูกค้ากันวันข้างหน้า
อ๋อ
ซึ่งผมเนี่ยเป็นพ่อค้าซึ่งเป็นลูกค้าลูกค้ารายปลีกลูกค้ารายย่อยลูกค้าเร่ร่อนด้วยไม่ใช่ลูกค้าประจำของเขา
อืม
ผมเพิ่งซื้อเขาครั้งแรก
อืม
ไม่ได้ว่าโอ๊ยผมซื้อเขามานานแล้วนู่นนี่นั่นผมซื้อเขาเป็นพันๆหมื่นๆคิวเปล่าผมเพิ่งซื้อแค่ตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็เกิดปัญหาเลยแล้วมาเกิดปัญหาทั้งล่างถ้ามันผมไปเกิดปัญหาอยู่ชั้น3ผมก็จะไม่ว่าอะไรหรอกก็จบเราไม่ทำละเราหยุดแค่ชั้น3อันนี้มันชั้นล่างเราไปต่อไม่ได้ คือแล้วเขาไม่มีแสดงความรับผิดชอบเลยไม่มีแสดงสปิริตเลยที่ผมโกรธมากเลยวันแรกถามผมว่าเฮ้ยคุณจบอะไรมาวะคุณเรียนที่ไหนมาวะอะไรมันดูถูกกันเกินไปมันดูถูกกันเกินไปผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้
ทั้งที่ของเขาไม่ได้สเปคใช่ไหม
ใช่ครับค่อยๆโดนนะครับเนี่ยค่อยๆโดนนะครับเนี่ยค่อยๆโดนเลยนะครับเนี่ยค่อยๆโดนเนี่ย
โอ้โห
ค่อยๆโดนเลยนะครับเนี่ยค่อยๆโดนนะเนี่ย
เหมือนทรายเลยเหรอ
มันไม่มีความเหนียวอะไรเลยครับเนี่ย แล้วจะไปอยู่ยังไงครับเนี่ยแล้วจะไปอยู่ยังไงครับเนี่ย โอ้ มันพังอย่างเดียวครับเนี่ยถ้าทำไปก็พังอย่างเดียวเราหยุดมา15 วันแล้วฮะแล้วตอนนี้เราเกิดความเสียหาย ด้วยค่าแรงคนงานด้วยหลายๆอย่างเลยครับที่เราเสียหายไปเนี่ยเหล็กของเราเนี่ยมันเป็นสนิมหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ถ้าเรามันกลายเป็นเสียหายไปเยอะไปเรื่อยเลยฮะลามไปเรื่อย ถ้าจบเร็วมันก็จบง่ายถ้ามันจบไม่เร็วเนี่ยมันยิ่งจะบานไปเรื่อยแล้วครับเราไม่อยากได้ตังค์แต่เราอยากได้รูปแบบเนี้ยของเราคืน ให้เขารับผิดชอบมากกว่านี้ ด้วยมนุษยธรรมเขาต้องสมควรรับผิดชอบมากกว่านี้ซึ่งของผมเสียหายเนี่ย มันมากมายเลยอ่ะแล้วมันไอเสียหายไอด้วยตัวเงินน่ะไม่เท่าไหร่แต่เสียหายในด้านจิตใจอ่ะในด้านจิตใจอ่ะมันคือแทนคุณไม่มีมนุษยธรรมด้านจิตใจเลยว่าเฮ้ยคุณไม่รับผิดชอบเลยเหรอ
ค่ะ
มันตีตะปูเข้าไงคือคอนกรีตจริงๆต้องตีปูไม่เข้าพอนานๆแล้วมันต้องเป็นตะปูคอนกรีต
กลายเป็นทรายไปเลย
มันไม่ใช่
โอ้โห
เนี่ย
หลุดอย่างนี้ง่ายเลยนะ
ฮะ
ไม่เคยเห็นนะคะปูนมาหลุดหลุดล่อนๆอย่างนี้
เนี่ย ฮะคือมันไปเรื่อยเนี่ย แล้วมันจะรับโหลดได้ไงแล้วตึกเรา4 ชั้นไง โดนหินนะเนี่ยหัก นะ <laughs> นะมันจริงๆแล้วซึ่งมันไม่แต่โอเคเราทำแบบเนี้ยมันอาจจะดูว่ามันไม่ใช่ตามหลักวิชาการแต่คอนกรีต2เท่าของค่าคอนกรีตแล้วซึ่ง2เท่าของค่าคอนกรีตเนี่ยเราไม่ happy เลยเพราะเราเนี่ยขึ้นไปหมดเลยนะเพราะคุณไม่ยอมรับแต่แรกพอคุณไม่ยอมรับแต่แรกเราเรียกมาตั้งแต่มันได้18วันแล้วจริงๆคุณต้องมาว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วคุณหาคำตอบให้เราให้ดีคุณมาถามแล้วว่าเฮ้ยมึงเรียนมาจากไหนจบจากไหนมาโอ้โหมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ข่าวสด